เล่น Beyblade ที่บ้านมันน่าเบื่อทุกคน
ใช
วันนี้เราจะมาเล่น
่
Beyblade กันที่สนามเด็กเล่นนะ แล้วเราเนี่ยก็จะไปเล่นยังไงโฟกัส
ใช่ เราจะไปเล่น Beyblade ในเครื่องเล่นต่างๆในสนามเด็กเล่นนั่นเองทุกคน
จะไปเล่นที่ไหนบ้างไปดูกันเลยทุกคน หมาหมุนสุดโหด 3 2 1 go shoot
ว้า ย
เฮ้ยมาพร้อมนะ 3 2 1 go shoot
เอ้
เฮ้
ย
ย
เอ้ย
ไม่ได้หมุนแค่
มีความมึนหัว
เบ มาดิ
เฮ้ยนี่
ผมมีต้องชนะผมมีต้องชนะ
เราต้องวิสัทล็อกกับ
กับ Impact ดาร์กบูนอะไรดาร์กบูนอะไร โอ้โห
ว้า ย
โอ้ย
เราชนะแล้วทุกคนโอ้ยทำนึง โอ้โห
Impact Drake ผมแพ้
เย้
และผม
โฟกัสชนะยังไม่หยุดหมุนเลยนี
มือหัว่จัด มาเมื่อกี้ฟิล์มไม่ยอมนะทุกคนมาแต่เราผมเปลี่ยนสายชุดแล้วแข่งกัน3ตาโฟกัสกันนำมากัน 1-0 ใช่ไหม
มา
พร้อมชุดคนเล่นก่อนชุดคนเล่นก่อน
อ่ะ
ชุด
ไป
มา
3 2
เดี๋ยวพึ่ง 3 2 1 go shoot
โอ้
โอ้ย
ย
มาดิชุดแรงชุดแรงสู้หรอเอาไงดี
โอ้ ย สู้ดิสู้ดิสู้ดิเออมึน
ฟิล์มมึนมาตอนนี้ฟิล์มมึน เฮ้ยตอนนี้ฟิล์มไม่ได้เข้า Extreme Line แล้วทุกคนแต่ว่า
เฮ้ยพอแล้ว
Impact Drake ผมชนะไปอะครับทุกคนตีแรงตายโห
มา
ตาท้ายเออมาพร้อม1-1
ตาสุดท้าย
1-1หมุนคนก่อนหมุนคนก่อนชุด
3 2 1 go shoot
ไปแล้วครับ Extreme Line โอ้ยชน
มา
เฮ้ยเสียงเพราะจัดเสียงเพราะจัดยังไงดียังไงดีแต่ตอนนี้ยังไงครับดูเลยตอนนี้ผมกำลังชนอยู่นะครับทุกคน
ฮะ
เอา
ฮะ เอ้ย
spin finish โอ้โหแพ้ไปอ่ะ
โอ้ย ไม่ใช่แค่ Beyblade ที่ร่วง
อะไร
คนก็จะร่วงละ
คนก็จะง่วงเหมือนกันนะครับตอนนี้มา
โอ้ย
เราไปอันต่อไปกันดีกว่า
ไป
สนามที่2สนามสไลเดอร์สุดโหดผมใช้เป็นเพกาซัสเบรนนะครับ
แล้วตัวเดิม
ตัวเดิมนะครับวิสาร้อนนะครับทุกคนมาถ้าเกิดใครชูดออกนอกสนามไม่เข้าสนามแพ้
มา
3 2 1 go shoot โอ
อ้าว้
ย
โอ้
ช่วยด้วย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 
ย ตาแรกไม่มีใครได้คะแนนนะทุกคนก็คือออกกั้นทั้งคู่เลย
โอ ย มาแข่งกันให้ชนะสักตาเดียวก็ได้นะ
โห น่าสงสารจริงๆมาต่อเลยต่อเลย
มาครับ
มา
เปื้อนเลย พร้อม พร้อม 3 2 1 go
3 2 1 go shoot พังเลยมั้ง
นี่ขอ Extreme Line โชว์นะครับทุกคนโอ้
โอ้ อีกตาหนึ่งไป
1-0 1-0 ผม1กัด0นะครับทุกคน มาครับมาครับ
เร็ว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 
มาครับ
รอบสุดท้ายละมา
รอบท้ายตาท้ายนะ
3 2 1 shoot
มาดิ โอ้ โอ้โห
โอ้ ย ไป
ไป
ดีกว่า
มาครับทุกคนแข่ง Beyblade ต่อไปนะครับผมสนามนี้ชื่อว่าสไลเดอร์สุดมหัศจรรย์เลเวล3นะครับทุกคนครับซึ่งวิธีการแข่งของเราจะเปลี่ยนกฎกติกานิดหน่อยนะครับทุกคนครับก็คือว่าใครชุดลงชนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดชุดลงทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องมาวัดกันต่อว่าใครเนี่ยเป็นคนชนแล้วแบบว่าหยุดก่อนคนนั้นแพ้
ใช่ ใช่มา
พร้อม
3 2 1 go shoot
2 1 go ตามเหมือนเดิม
เข้าไปแล้วได้1 แต้มแล้ว
อันนี้แหกกฎทุก Beyblade นะครับทุกคนครับ
เอามา
มาพร้อม พร้อม
3 2 1 go shoot โอ้ยพังแล้วยังไม่พัง
3 2 1 go shoot แต่ผมยังหมุนต่อให้อีกเป็นชั่วโมงอะทุกคน
มา
มา
ตาสุดท้าย
ตาสุดท้ายพร้อมมา
3 2 1 go shoot โอ้ย
3 2 1 go shoot เมื่อกี้ผมโดนชนระหว่างที่ผมกำลังสไลด์ลงมาทุกคน เฮ้ย
เอ๊ อีกรอบไหมอีกรอบไปอีกรอบไปเมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะยังเห็นไม่ชัด
อันนี้คืออะไร เมื่อกี้ชนกันก่อนนะผิดกติกานะก็ต้องโดนปรับแพ้เลยนะครับทุกคน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่รู้อะมาดิ
มาเอากัดเริ่มตรงนี้อ่ะ
3 2 1 go shoot
นี่โหแม่นจัด
โอ้แพ้อยู่ดีนะ
เย่พวกชนะแล้วทุกคน้ตอนนี้เย่
โอ ตูดไปหมดแล้วครับทุกคน โอ้แพ้อย่างเงี้ย
ไปเดี๋ยวเราไปแข่งสนามต่อไปกันเลยดีกว่า
ไปครับทุกคน สนาม extreme level 2 เริ่ม
มา
ไป
3 2 1 go
เฮ้ยยัง
3 ไป
โอ้ย3 2เฮ้ย
3
2 1 2 1
พี่น้อง
พี่น้อง มานี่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 มามา สนาม extreme
โอ้ย
level 2 EP 2
ดู
1 โอ้ชุด โอ้ ไม่ได้สักทีนะวันนี้
โอ้ย มาโอ้ย เร็ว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  3 2 1 go shoot
มา การพร้อม
3 2 1 go shoot ไปลงแล้วชนะแล้ว ไปไปไปสนามต่อไปสนามต่อไป
มึงชูไม่ลงเลย เข้าคอ
โอ๊ย
เข้าไปสนามชิงช้า Beyblade
เฮ้ย
เป็นยังไง
พร้อมยัง
นี่เหรอ
นี่ไงเป็นอย่างนี้ไง
แกว่งไปแกว่งมา
เบเบดสนาม Beyblade มันแกว่งนะอย่าแกว่งแรงข้างใดข้างหนึ่งนะ
มา
พร้อมมาโฟกัส
สามตามเหมือนเดิม
สามตา
สนามสุดท้ายแล้วทุกคน
สุดท้ายแล้วมา
3 2 1 go shoot
3 2 1 go shoot ไปนะครับ เหมือนลักษณะแกว่งไปแกว่งมานะครับ extreme finish โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหแป๊บนึงมันโอ้ย
เสร็จ จะต้องแข่งกันเป็นตาดิทุกคนโทษทีนะ
ตาที่หนึ่งมา
กัดนำไปก่อน 1-0 นะครับทุกคน
ต่อไปอีกสองตามดูสิว่า
เอาแกว่งกันไหมแกว่งกันไว้ดิอยู่นะ
เอาแกว่งก่อนแกว่ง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 นะครับทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหต้องแกะคู่ต้องแกว่งคู่เอาใหม่ใหม่
ต้องแกว่งคู่ไง
ไป เอามา 3
มา
2 1 go shoot
ไปแล้วครับจังหวะนี้เข้า extreme finish มายังไง เรียบร้อย
เก็บให้หน่อย
ผมชนะนะครับทุกคน
มา
เสมอกันตอนนี้
ผมว่าผมมาสนามนี้ว่ะผมเก่งสนามนี้มากๆเลยทุกคน
ตาสุดท้าย มา
นี่คือสนาม
สนามแกว่งชิงช้า
แกว่ง ชิงช้า Beyblade สนามสุดโหด พร้อมที่จะผจญภัยในโลกกว้างใหญ่
มา
นี่คือชื่อสนามนะครับทุกคน
three
คอมเมนต์มาถ้าเกิดคุณชอบนะ
อีกรอบ อีกรอบ
พร้อมครับมา
3
1-1นะตอนนี้รอบท้าย
2 1 go
เอิร์ธครับยัดเอิร์ธ
ยังไงครับพี่วินใครชนะ
เรียบร้อยครับผมชนะนะครับทุกคนครับโอ้
ตายแพ้เลย
ไปและนี่ก็คือสนามแปลกๆของพวกเรานะครับทุกคนคิดว่ามีสนามที่แบบว่าไปเล่น
ใช่ค่ะ
Beyblade แปลกๆตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนครับผม
ใช่แล้วค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบที่อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคน ไปดูเพกาซัสก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับทุกคน
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน